สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักและคิดถึงทุกท่านวันนี้มาพบกัน ช่องแดงสามวา รอบบ่ายครับนะช่วงบ่าย พบกันเป็นประจำนะครับนะ แดงสามวาสู้ๆเพื่อประชาธิปไตยปกป้องรัฐบาล ที่มาจากอำนาจอธิปไตยของปวงชน นะวันนี้ก็พบกันในวันที่บ่ายวันที่ 28 ครับ นะ 28 อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับนะเมื่อเช้านี้ก็ตกหนัก นะวันนี้ข้อมูลข่าวสารนะครับก็ อยู่ที่นะครับชายแดนครับ นะอยู่ที่ฝ่ายต่อต้านรัฐบาลอย่างหนักหน่วงครับ นะเพราะว่าการต่อต้านรัฐบาลเนี่ย นะครับ หนักหน่วงมากตอนนี้เพราะว่าเขา คือยิ่งอยู่นานครับก็ยิ่งเปิดแผลเยอะครับ รัฐบาลเก่าๆที่ผ่านมาครับตั้งแต่รุ่นอภิสิทธิ์ตั้งแต่ นะครับตั้งแต่รัฐบาล ของสามปอครับต่อเนื่องกันมาครับ นะ เบอะวะครับ เน่าเฟะครับนะที่ทำปู้ยิ้มปู้ยำประเทศชาติไว้ครับ ที่เอาประเทศชาติไปต่อรองเอาประเทศชาติเอาไป จำนำจำนองครับ เพื่อแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ให้กับกลุ่มพวกตัวเอง เห็นหรือยังครับ ทำไมมันถึง ขับไล่ตั้งแต่สมัครตั้งแต่ยิ่งลักษณ์นะครับ นะเพราะว่านี่แหละครับวันนี้แหละครับ มันร่อนจ้อนแล้ว ว่าอะไรมันเกิดขึ้นครับ เพราะว่ามันหาแดกไงครับ นะ นายทหารใหญ่ในอดีตครับ มันหาแดกไง นะกับชายแดนไง นะหาแดกกับชายแดน เดี๋ยวผมจะให้นะครับนะพี่น้อง ฟังคลิปนะครับฟังคลิปเสียงว่า บ่อนซ่องสายตะกูมันเป็นของใครใครเป็นอนุญาต ในสมัยไหน ใครได้ผลประโยชน์จากตรงนั้นครับ นะผมอยากให้พี่น้องได้ฟังดูนะครับ
วันที่ 27 กรกฎาคม 2568 ระหว่างการสู้รบเกิดเหตุ ทหารเขมรยิงปืนคอพลาด ใส่อาคารหลักใหญ่ที่ทราบว่าเป็นศูนย์สแกมเมอร์ บ่อนคาสิโนฝั่งกัมพูชา อาคารนี้คือบ่อนสายตะกู หรือที่เรียกว่าสายตะกูรีสอร์ทแอนด์คาสิโนนั่นเอง ตั้งอยู่ฝั่งอำเภอบันเตียอัมปิน จังหวัดอุดรมีชัย ประเทศกัมพูชาตรงข้ามกับอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ ของประเทศไทยโดยเกี่ยวข้องกับบ่อนคาสิโนในพื้นที่พิพาท ท่านผู้ชมครับ ผมขอถามหน่อย ว่าช่วง 2557 ถึง 2560 ใครเป็นนายก ใครเป็นรัฐมนตรีว่าการกลาโหม ใครเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย สามปอครับ การก่อสร้างบ่อนที่ช่องสายตะกูเกิดขึ้นในยุคคสช.คือยุคลุงตู่ ถ้าท่านผู้ชมจำคลิปนี้จำรูปนี้ได้ไหม วันที่ 27 กรกฎาคม 2568 ระหว่างการสู้รบเกิดเหตุ ทหารเขมรยิงปืนคอพลาด ใส่อาคารหลัก
นี่ครับคือเป็นหลักฐานนะครับ ว่า นะครับ บ่อนซ่องสายตะกู ใครอนุญาต นะครับ ใครครับ นะ ใครเอาผลประโยชน์ประเทศชาติไปแลกเปลี่ยน ผลประโยชน์ ของตัวเองครับ นะรัฐบาลช่วงนั้นมีใครนะครับ นะอนุพงษ์เผ่าจินดา นะครับ นะ แล้วก็ เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ นะ แล้วก็3 ป.เป็นรัฐบาล3 ป.ปฏิเสธได้ไหมครับในเมื่อหลักฐานมันทนโท่ แล้วทำไมต้องเป็นพรรคกระท่อมกัญชาครับ ทำไมต้องภูมิใจไทยครับไปร่วมรัฐบาลเป็นเสาค้ำครับ นะเป็นไม้ค้ำยันเป็นนั่งร้านให้3 ป.ครับ เพราะว่ามันหาแดกแบบนี้ไงครับ นะมันร่วมมือกันแดก นะเอาประเทศชาติเนี่ยครับ ไปเป็นเครื่องมือ หาแดกครับ นะ มันถึงพยายามครับในการที่จะล้มอุ๊งอิ๊งให้ได้ ถ้าล้มอุ๊งอิ๊งไม่ได้เงิน150,000 ล้านที่ฝากไว้เขมรมันไม่ได้ไงมันไม่ได้คืนไง นี่คือเหตุผลครับ นะสองการแผนการยึดประเทศของเขาเนี่ยมันไม่สำเร็จไงครับ นะมันไม่สำเร็จ เพราะว่า ถ้าอุ๊งอิ๊งยังอยู่ถ้าทักษิณยังอยู่นะครับท่านผู้ชม นะอะไรจะเกิดขึ้นสวหัวไม่เหลือครับ นะ นั่นคือเขาคิดใหญ่ครับ เขาจะยึดประเทศ ในการออกแบบรัฐธรรมนูญเพื่อนะครับ ให้มีองค์กรอิสระเป็นของพวกเขาทั้งหมด นะครับเพื่อเป็นเครื่องมือเป็นกับดักระเบิดเวลาครับ ในการที่จะจัดการกับชินวัตรในการที่จะตัดสินกับ พรรคการเมืองไหนที่ประชาชนนิยมครับ เห็นหรือยังครับ พี่น้องคนไทยยังจะโอ้โหครับคุณยังจะนะครับยังคิดไม่เป็นเลยเหรอครับว่าประเทศมันมาถึงไหนแล้ว คนไทยต้องตื่นตัวได้แล้วครับ อายชาวโลกเขาบ้างครับ นะอายชาวโลกเขาบ้างในการเป็นพลเมืองของโลกครับ นะอย่าโชว์โง่อย่าอวดเก่งครับ คุณต้องมาร่วมกันสร้างสรรค์ประเทศชาติให้มันเข้มแข็ง ในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเอาอำนาจอธิปไตยของปวงชนนะครับ มาเป็นหลักในการพัฒนาประเทศ ไม่ใช่ว่าเอาอำนาจจากไหนมาก็ไม่รู้ครับ นะโดยเฉพาะ องค์กรอิสระ อย่างนั้นนะครับ ทุกคนมันต้องร่วมกันปฏิเสธครับไม่ยอมรับครับ เพราะว่ามันเป็นเครื่องไม้เครื่องมือของพวกที่มันไม่หวังดีต่อประเทศชาติต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตย เครื่องมือเพื่อที่จะให้พวกมันอยู่ในอำนาจปกปิด ความชั่วความเลวระยำนะความ นะครับนะความเลวระยำสันดานระยำพวกมันครับ นะที่มัน ก่อกินประเทศ แต่วันนี้ทักษิณกลับมาเนี่ย นะครับเตะชามข้าวพวกมันนะครับ นะจะเปิดบ่อน Entertainment Complex ทำไมภูมิใจไทยค้านครับ ทำไมภูมิใจไทยค้านทำไมภูมิใจไทยถอนตัวนะครับ นะก็เพื่อที่จะล้มรัฐบาลนี้ให้ได้ครับ แต่เล่นกับใครไม่เล่นครับเล่นกับทักษิณนะทักษิณก็รู้ทันรู้เกมไงครับ ไอ้พวกมวลชนมาหมาครับ พวกที่ไม่รู้เรื่อง นะมาเห่า มาด่ารัฐบาลนี้ครับเป็นเรื่องน่าอับอายเป็นเรื่องรัฐบาลที่ อ่อนแอเป็นรัฐบาลที่ นะครับนะ ขายชาติ <laughs> โอ้โหครับท่านผู้ชมมึงโง่ได้มึงควายได้ขนาดนี้มึงก็มาเป็นคนไทยได้ยังไงครับ นี่แหละครับขยะประเทศครับคนพวกนี้ครับ นะ รัฐบาลนะครับ นะที่เอาชาติไปแลกเปลี่ยนผลประโยชน์มัน10 ปีที่แล้วครับ นะ10 ปีที่แล้ว มันพยายามเห็นไหมครับที่จะสกัดทุกอย่างเอาไอ้นะครับ ไอ้เทพไทยไอ้ชาติหมาตัวนี้ครับออกมาเห่าทุกวันครับโอ้ยนะครับลาออกลาออก นะครับต้องออกไปไม่มีทักษิณประเทศสงบไอ้สันดานหมา ไอ้ชาติหมาไอ้เทพไทย เกือบ20 ปีทักไม่มีทักษิณนะ <laughs> ไม่มีทักษิณนะ20 ปีที่แล้ว นะทำรัฐประหารยึดอำนาจครับ นะมาบริหารเองมันเจ๊งไหมล่ะประเทศครับทำไมคนถึงไม่ลืมทักษิณ มึงบริหารประเทศห่วยห่วยได้ยังไง นะอภิสิทธิ์ นะ อภิสิทธิ์ไอ้สามปอ นะมึงบริหารประเทศห่วยแตกไง นะห่วยแตกบริหารไม่เป็นบริหารไม่ได้ไง นะประชาชนก็เลยคิดถึงทักษิณไงครับ นะเพราะว่าทักษิณเนี่ย นะ ทั่วโลกเขายอมรับครับ ทั่วโลกยอมรับ พวกหมาพวกนี้ไม่มีอะไรที่จะมาสู้กับทักษิณไงครับไม่มีใครที่จะมาสู้กับตระกูลชินวัตรได้ครับในเรื่องเลือกตั้ง ในเรื่องความนิยมในเรื่องความศรัทธาในเรื่องความสามารถในเรื่องความจริงใจในเรื่องนะครับ ศรัทธา ที่เป็นตำนานมาแล้วครับ นะประสบผลสำเร็จครับอย่างไอ้ชวนอย่างนี้ออกมาเห่าแล้วไอ้ชวน <laughs> บอกว่านะครับบ้านเมืองจะวิกฤต จะลุกเป็นไฟ ถ้าศาลเนี่ยครับไม่ยุติธรรม คำว่ายุติธรรมพวกมึงก็คือนะครับอุ๊งอิ๊งต้องนะครับ ต้องไม่อยู่ใช่ไหม ทักษิณต้องอังอุ๊งอิ๊งต้องไม่รอดความหมายของมึงก็แค่นั้นครับ มึงเนี่ยเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับเป็นนั่งร้านให้โจรปล้นชาติอำนาจเถื่อนครับโกงพี่น้องประชาชน นะโดยเฉพาะเห็นไหมครับอย่างช่อง นะครับ นะ แล้วมึงทำหาอะไรนะครับที่มึงไปนั่งร้านเขาไอ้ชวนครับ แก่แล้วแก่เลยครับแก่เพราะกินข้าวเฒ่าเพราะเกิดนานครับ นะมึงสร้างสรรค์อะไรให้กับประเทศชาติเป็นนายกสองสมัยครับ มึงยังมาโหยหามึงยังมาถามหาอยู่ครับว่าโอ้ยทักษิณเอาเปรียบ ไม่พัฒนาภาคใต้ครับมึงเป็นนายกสองสมัยมึงทำหาอะไรได้ มึงทำไมไม่ทำครับ นะบอกว่าทักษิณเนี่ยนะครับนะ จะไม่พัฒนาที่จังหวัดไหนที่ไม่มีสสครับ รัฐบาลเขาเลือกไม่ได้หรอก นะเขาบริหารทั้งประเทศเขาไม่ได้บริหาร มึงเป็นนายกสองสมัยมึงยังโง่ยังควายยังมีความคิดแค่นี้เหรอ ยังนะครับยังบอกว่าคนใต้เสียภาษีเยอะกว่าเพื่อนครับ นะเสียภาษีกว่าประเทศอื่นครับอย่าเอาเงินภาษีของคนใต้ไปพัฒนามึงยังคิดแบบนี้อยู่นะไอ้ชวนไอ้เหี้ยนะ เห็นหรือยังครับท่านผู้ชมนะวันนี้ออกมาแล้ว บอกว่าศาลต้องยุติธรรมครับนะ ศาลมันจะยุติธรรมได้ยังไง ในเมื่อประชาชนไม่ได้เลือกมา กูถามหน่อยชวน มึงต้องมาคุยแบบนี้ครับ ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะมันจะยุติธรรมได้ยังไงล่ะครับมันเป็นศาลของพรรค ภูมิใจไทย นะภูมิใจไทยมันแพ้ในสภา มันก็ใช้ศาลของมันครับมาจัดการกับ อุ๊งอิ๊งก็แค่นั้นครับ กูยังคิดได้แล้วมึงคิดไม่เป็นเหรอครับ นะในเมื่อสภาก็แพ้ในเมื่อเลือกตั้งก็แพ้ในสภาก็แพ้ครับ มึงก็ไปใช้บริการศาลรัฐธรรมนูญดิครับในการที่มาจัดการคู่แข่งทางการเมือง พวกกูถึงรู้ไงกูถึงไม่ยอมรับไง นะเอาศาลของภูมิใจไทยมาตัดสินเพื่อไทยได้ยังไง นะศาลเพื่อไทยศาลภูมิใจไทยครับท่านผู้ชม นะเอาศาลของภูมิใจไทย ถ้าไม่ใช่ศาลของภูมิใจไทยแล้วสราวุธทรงศรีวิไลนะ ก็มันเป็นเด็กของภูมิใจไทยแล้วมันไปเป็น นะไปเป็นคณะกรรมการตุลาศาลรัฐธรรมนูญได้ยังไงอ่ะกูถามหน่อยถ้าไม่ใช่ของภูมิใจไทย แล้วสวที่นะครับ สวของภูมิใจไทยเป็นคนเลือกมาอย่างนี้ครับมึงจะให้พวกกูนี่ไปยอมรับได้ยังไงล่ะไอ้ชวน มึงถามตัวเองบ้างครับมึงอย่าโชว์โง่ครับ ศาลที่ไหนมันจะมายุติธรรมครับ ในเมื่อมันมีฝั่งมันมีข้างอยู่แล้วครับไม่มีครับ คำว่าศาลรัฐธรรมนูญจะยุติธรรมไม่มีหรอกครับนะมันก็ทำหน้าที่ตามที่นะครับ ตามที่ฝ่ายมันนะครับสนับสนุน เห็นหรือยังครับ การเป็นฝ่ายค้านครับมันต้องทำหน้าที่ในสภาผู้แทนราษฎรตรวจสอบครับรัฐบาล ทำผิดรัฐบาลนะครับโกงรัฐบาล ไม่ทำตามนโยบายคุณก็ตรวจสอบในสภาสิครับ แต่นี้ภูมิใจไทยโดยเนวินโดยนะครับ นะโดยเนวินไอ้ชัยชนกโดย พรรค กระท่อมกัญชานะ ใช้ศาล ก็ศาลของมึงไงนะครับศาลของมึง นะครับ ผมก็อยากจะดูครับว่าพรุ่งนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ผมเชื่อนะครับว่าไม่กล้าครับ9ตัวไม่กล้าครับไม่กล้าขยับเพราะว่าผมเช็คแล้ว ว่าประชาชนเขาไม่ยอมไงเขาตื่นรู้ เพราะว่ามึงเนี่ยครับ นะมาจากสวหัวครับ มาจาก3ปครับที่ปล้นอำนาจรัฐประหารมายึดประเทศครับเป็น10 ปี นะและจะให้ประชาชนเขา ยอมรับได้ยังไงมึงยังไม่ยอมรับพวกกูกูจะไปยอมรับได้พวกมึงได้ยังไง กูขนาดชนะเลือกตั้งมา11 ล้านเสียงพวกมึงยังไม่ยอมรับพวกกู แล้วจะให้กูไปยอมรับนะครับในการตัดสินของศาล9ตัวได้ยังไงครับเพราะว่ากูไม่ได้เลือกตั้งมาไง มึงตัดสินเรื่องกูเรื่องของมึงครับกูก็อยู่ไปอย่างนี้ครับ นะบ้านเมืองจะลุกเป็นไฟหมาตัวไหนจะรับผิดชอบแค่นั้นแหละครับ เห็นหรือยังครับ11จุดครับที่มันบอกไอ้เทพไทย ไอ้สสนะครับสอบตกไอ้สสซื้อเสียงครับ สันดานมึงนะไอ้เทพไทยเถียนพงษ์ที่มึงบอกว่าทักษิณนะครับ ทักษิณอยู่ ไม่อยู่ประเทศจะสงบ ทักษิณอยู่อย่างไอ้หมานะไอ้คางคกมันก็บอกว่าถ้าทักษิณไม่อยู่พวกเราจะปลอดภัยมันบอก <laughs> ทักษิณไม่อยู่ก็จะปลอดภัย ปลอดภัยแน่นอนครับยาบ้าครับพวกมึงยาบ้า กระท่อมกัญชามึงปลอดภัยกูเชื่อมึงครับตัวนี้นะกระท่อมกัญชายาบ้าแก๊งคอเซ็นเตอร์พวกมึงปลอดภัยตึกถล่มครับสวหัวปลอดภัยกูเชื่อมึง แต่คนไทยจะได้อะไรส่วนใหญ่เขาได้อะไร คนไทยจะได้เงินหมื่นไหม นะครับนะพี่น้องทหารบาดเจ็บล้มตายจะได้เงินเยียวยา10 ล้านไหมเหมือนกับรัฐบาลอุ๊งอิ๊งครับ ถ้าทักษิณไม่อยู่อุ๊งอิ๊งมันจะได้บ้านน็อกดาวน์ไหม นะจะได้ปลดหนี้ไหม พี่น้องทหารครับที่ไปเสียสละเพื่อชาติที่ตายเนี่ย รัฐบาลนี้ครับ ผ่านธกส.
ฟรีครับ ยกหนี้ให้หมด นะมึงจะเอาอะไรล่ะครับ นี่คือรัฐบาลที่เขามีจิตสำนึกนะครับ ในความเป็นคนในความเป็นไทยครับ ในการที่เขาช่วยเหลือพี่น้องประชาชน เห็นหรือยังครับ นะนี่คือสิ่งที่ นะครับ ผมก็อยากจะฝากไว้ว่า นะครับ คนพวกนี้มันรับไม่ได้ ไฟกำลังจะไหม้บ้านสามปอแล้วครับ ตอนนี้นะครับ ทรัพย์สินที่มึงยึดไปเนี่ยครับนะที่มึงโกงไปมึงไม่เหลือครับ ถ้าอุ๊งอิ๊งยังอยู่ มันเชื่ออย่างนั้น มันก็พยายามที่จะล้มให้ได้ครับ นะพยายามที่จะล้มให้ได้ ก็ขอฝากพี่น้องนะครับ นะช่วยติดตามช่วยกดไลค์กดแชร์ช่องแดงสามวานะครับนะช่วงบ่ายมีเช้าแล้วก็บ่ายครับ ช่องแดงสามวาสู้ๆเพื่อประชาธิปไตยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ลาไปก่อนครับครับสวัสดีครับ